สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ แล้วก็เป็นผานไถนะคะ ตัวนี้เป็นผานหกนะคะ สามสิบหก แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นตัว Special นะคะ รถปี ห้าแปด นะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีค่ะ อ่า เป็นระบบเกียร์ shuttle นะคะ ตัวนี้น่าใช้มากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ รถสวยนะคะ ลูกค้าตัวนี้รถไล่เดิมๆเลยค่ะ ไม่มีรอยสนิมน้ำนะคะ รอยแกะรอยรื้อไม่มีนะคะ รอยน้ำมันรั่วซึมไม่มีค่ะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยมากๆนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยนี่ค่ะ รอยมาร์กอยู่ครบนะคะสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด Special นะคะ ชั่วโมงการทำงาน ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้เกียร์ shuttle ที่มือนะคะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ ดูสภาพรอบๆคันกันเลย นี่คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้ารถสวยมากค่ะ เป็นรถไล่เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ และเป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ทางร้านจะไม่เน้นเก็บสีนะคะ จะเน้นเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยเครื่องข้างในนี่คือสีเดิมเลยนะคะ สวยมากๆ สามหกศูนย์แปด Special นะคะ รุ่นขายดีนะคะ มาดูด้านยางนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้าดอกยังสูงอยู่นะคะ ยางหลังเป็นยางโอตานินะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ กระทะล้อค่ะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ มาดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้สวยมากลูกค้า อย่างที่แจ้งไปว่า ตัวนี้เป็นรถไล่เดิมๆ พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ จากของใหม่ และไม่มีรอยแกะค่ะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยนะคะ สีเดิมสวยๆ สดๆเลยตัวนี้ นี่ค่ะ สภาพดีมาก ไม่มีรอยออกรอยดามสักจุดนะคะ รอยรื้อไม่มีนะคะ ตัวนี้ มาพร้อมผานหก Heavy Plus นะคะ ตัวนี้ใบเต็มนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจคันนี้ป้ายทะเบียนตคหกศูนย์หนึ่งหนึ่งกำแพงเพชรนะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์นะคะสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด Special เป็นสินค้ามาใหม่นะคะ รุ่นนี้ซึ่งขายดีมากๆนะคะ ลูกค้าคือที่ร้านเนี่ย เพิ่งเข้ามาหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าสั่งจองกันเยอะมากๆนะคะสำหรับใครที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้าสั่งจองกลางอากาศได้เลยนะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ รอยมาร์กอยู่ครบนะคะ เราพยายามซูมให้ดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ เผื่อท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้าก็สามารถโอนจองได้ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ จะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแส ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด Special คันนี้กันค่ะ รีบสั่งจองได้เลยนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้า สนใจก็โทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เป็นสินค้ามาใหม่นะคะ น่าใช้มากๆ สามหกศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้
ส่งเสริมการกีฬาคุณภาพ
<laughs>